สวัสดีค่ะพี่แคทเป็นยังไงบ้างซ้อมแฟชั่นโชว์ใหญ่วันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีพร้อมขนม ดีมากค่ะ ก็ได้อาจารย์ดีค่ะ มาดามก๊อฟเหมือนเดิมค่ะ organizer เบอร์หนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ได้เจอพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ประทับใจเลยค่ะ ทุกท่านน่ารักมาก
ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เดินร่วมเดินแบบกับพี่ๆทุกท่าน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แบบว่ามันเป็นงานการกุศลเนอะแพทก็
ค่ะ
ชอบอะไรประมาณแบบการกุศลแบบนี้อยู่แล้ว เราได้สวยด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยและแถมได้เจอพวกพี่ๆที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ
ได้เลยเรียนเชิญวันที่ 18 ให้มาติดตามแฟชั่นโชว์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจค่ะดีใจ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 18 นะคะ ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะ ก็ฝากติดตามการเดินแบบของนางแบบกิติมศักดิ์ทุกท่านนะคะ ซึ่งทุกท่านแคทมั่นใจว่าต้องสวยสดงดงามจัดเต็มกันทุกท่านค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มิสแกรนด์อุบลราชธานี 2025 และมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ 2025
สวัสดีค่ะ เอเธอร์วัลลภากัญญามามิสแกรนด์อุบลราชธานี ค่ะ เอเธอร์นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หลักของเวทีมิสแกรนด์อุบลราชธานี และเวทีมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ 2025 ด้วยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็เอเธอร์นะคะขอฝากพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเอเธอร์เข้ากองใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ด้วยนะคะ เก็บตัวนะคะ ก็ฝากพี่ๆส่งกำลังใจแล้วก็แรง support ด้วยนะคะ แล้วฝากพี่ๆเข้าด้อมเอเธอร์หน่อยนะคะ ชื่อด้อมว่าด้อมแมลงสาบเอเธอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ